ตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต กล่าวอวยพรพี่น้องชาวไทยมุสลิมเนื่องในวันอีดิลฟิตรีว่าขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องในวันอีดิลฟิตรีนี้นับเป็นวาระแห่งการเฉลิมฉลองวันสิ้นสุดการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนถือเป็นการข้ามผ่านการทดสอบศรัทธาตามหลักศาสนกิจโดยสมบูรณ์ขอชื่นชมถึงจิตใจอันบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยความศรัทธาในการกระทำคุณงามความดีถวายแด่เอกองค์พระผู้อภิบาลด้วยความมุ่งมั่นเสียสละอดทนอีกทั้งยังแสดงถึงความสัมพันธ์ความเอื้ออาทรต่อกันในครอบครัวมิตรสหายอันเป็นวิถีปฏิบัติที่งดงามและเปี่ยมไปด้วยความรักอย่างแท้จริง เลขาธิการสบตยังได้กล่าวอีกว่าในโอกาสนี้ขอพระผู้อภิบาลได้โปรดประทานความเมตตาความสุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองและกำลังใจกำลังกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแก่พี่น้องชาวไทยมุสลิม
ขณะเดียว